ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม เอฟ ซี ยี่สิบห้า และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up วันเด เม แน่นอนว่าอุตตี้ทีมสองครับ โอ้ นักเตะรวมกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวในแพ็คว่ะ ไอ้เหี้ยแล้วก็ Chemistry Boost แบบใหม่ครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเราดู เอส บี ซี Evo Objective แล้วค่อยไปดูนักเตะคือเหมือนเดิมครับ ขออนุญาตเริ่มที่ เอส บี ซี ก่อน วันนี้ เม แสมคือ มีแสมคือห้าห้าครับ เทคดีฟ ปั่นทอง ยิงเรียดแล้วก็ลาปิดแต่ได้ห้าห้านะ แต่ยิงคมอยู่ครับ แต่จ่ายบอลไม่ค่อยดีว่ะ short pass long pass แต่ว่าในความเป็นกองหน้าก็พอได้อยู่นะ สาม quest ต้องใช้คำว่าสมราคาครับ เก้าสิบแปดแปดแปดเก้าไอ้เหี้ย อันนี้อันเดิม อันเดิมแต่ว่ารีมาให้ทำอีกรอบหนึ่งใช่ไหม ทำรอบหนึ่ง repeat ในสอง day อันนี้อันเดิมครับ Chemistry Style Pick ใครที่แบบไม่มีตังค์ซื้อเคมิซี่ หากคุณกำลังต้องการเคมิซี่ แล้วรู้สึกว่าเคมิซี่ในตลาดมันแพงเกินไป นี่เลย Chemistry Style Pick จะเป็นไอเทมที่ช่วยให้คุณหา Chemistry Style ได้ภายใน pick เดียว หากใครสนใจโทรมาที่เบอร์นี้ด้านล่างได้เลยครับ ไอ้ ปัญญาอ่อนชิบหาย ไอคอนมีเอ้ยมีดาวกิดว่ะ เฮ้ยมีดาวกิดครับ ปั่นทอง incisive ยิงแรงแล้วก็ยิงเลียด ไม่มี rapid ไม่โอ้โหเฮียแล้ว vision แปดสิบห้ามึงจะ incisive ยังไงก่อน ไอ้เหี้ย เอ่อมี rapid เงิน quick step เงินก็พอได้นะ ปั่นทองยิงแรงยิงเรียดไอ้เหี้ย เหี้ยแต่ว่า incisive กับ passing มันสวนทางกันเหลือเกินว่ะ long pass หกสิบสองด้วย ไอ้ มันสวนทางกันเหลือเกินครับไอ้เหี้ยคือผมว่า มันก็ต้องเป็นกองหน้าแหละแต่เรื่องจ่ายบอลก็ไม่ได้ดีอะ passing แปดสิบหกด้วย เอาจริงมึงเอา incisive ออกแล้ว passing เท่านี้กูไม่ว่าหรอกแต่เอา incisive ออกแล้วเป็น rapid ทองไปเลยมันจะไม่ดีกว่าเหรอวะ quick step ทองอะไรเงี้ยแต่มันยิงคมมากนะยิงเก้าเก้าด้วยครับ ไอ้เหี้ยเอาไปทำ quest ได้ครับดาวกิช กี่ quest เอ่ย แปดเก้าแปดเก้าเก้าสิบเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าเอ็ดเฮ้ยก็ไม่ค่อยแพงเก้าเอ็ดเก้าเอ็ดเก้าสิบเก้าสิบแปดเก้าแปดเก้าแปดแปดแปดหกเอ้ยไม่ค่อยแพงครับไม่ค่อยแพงผมว่าโอเคอยู่สมราคาสมราคาดาวกริชไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ประมาณสักสามแสนเนี่ย นะ โอเคเดี๋ยวไปดู Evo ต่อ Evo มี The Bulldozer เฮีย The Bulldozer ได้ Vision ได้ Intercept ทองได้ Short Pass ได้จ่ายบอลเพียบเลยครับ แล้วก็ได้ Curve Long Pass Intercept ได้จ่ายบอล React Composure แล้วก็แย่งบอล Defense ได้ไหมเนี่ย คือเพิ่มแค่จ่ายบอลกับแย่งบอลนะแค่สองอย่างแค่สองอย่างครับ Evo นี้จ่ายบอลแย่งบอลแล้วก็ Defense อืม play style ที่ได้ก็จะมี ping pass มี intercept เออ ไม่ได้ skill move weak foot ด้วยครับ ตำแหน่งอะไรก็ได้เลยนะ ก็ชิลดีนะสำหรับใครที่อยากได้แบบจ่ายบอลเพิ่ม def เพิ่มแล้วก็ physical เพิ่มไอ้เหี้ย เก้าสามเก้าสี่เก้าสองเนี่ยเก่งเลยครับเนี่ยไอ้เหี้ย วี อาร์ กูเฮ้ยโหด โหดแล้วนะเนี่ย เริ่มโหดแล้วนะครับ วี อาร์ กูไอ้เหี้ยเนี่ยบูโน่เหรอเฮ้ยบูโน่น่าสนใจนะ เฮ้ยบูโน่ได้ def แปดแปด physical เก้าเอ็ดไอ้เหี้ย ถ้าทำห้าห้าไปก็คือได้ intercept ทองไอ้เหี้ยแม่งจะเก่งกว่าตัว เอส บี ซี เฮ้ยไอ้เหี้ยได้ intercept ทองด้วยเหมาะกับกองกลางครับ ซี เอ็ม เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงเติม skill move ให้มันหน่อยมันก็เก่งกว่าตัว เอส บี ซี แล้วนะ ไอ้เหี้ย โคตรดาโดเนี่ยดินี่โหโคตรดาโดอย่างโหดไอ้เหี้ย เฮ้ย อีโวนี้ดีอยู่นะเนี่ย ได้ intercept อันแรกด้วยครับเหมาะกับพวก ซี เอ็ม พอดีเลย intercept อันแรกเลย เหมาะกับพวกแบบ ซี เอ็ม พอดี ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ซี เอ เอ็ม อะไรเงี้ย จ่ายบอล defense แล้วก็ physical บูโน่อ่ะเหมาะเพราะดูโฟเพราะว่าบูโน่ defense กับ physical แม่งต่ำพอดีครับแปดสามแปดห้า ถ้าทำบูโน่ขึ้นมาได้ก็สวย ตัวดีกว่าดุมฟรีก็ได้พยายามหาตัวที่มัน passing defense แล้วก็ physical ต่ำๆอะครับมันจะคุ้มอยู่ พวกแบ็กก็โอเค แบ็กเบิร์กก็โอเค มีตัวอะไรบ้างวะ ซี อาร์ ยู เอ แบ็กก็โอเค มิดฟิลด์ก็โอเค โอ้แต่พวกนี้มัน มี วี อาร์ ทำได้ คตินี่โหเต็มแล้ววะเอ็มบันกูล่าโอเคสงสัยผมได้ทำ วี อาร์ นะสำหรับ Evo นี้โอเคเดี๋ยวไปดู Evo ถัดไป Absolute Unit Position ซี ดี เอ็ม ต้องเล่นแบ็กซ้ายไม่ได้ครับได้ Weak Foot บวกสี่ดาวเป็น Weak Foot ห้า ได้ Defense Agility ความเร็ว Ball Control ได้ Dribbling Physical Defense ความเร็ว แล้วก็ได้ Bruiser ทอง Reaction Passing อุ้ยได้ Play Style ได้ได้ได้โอ้ออครบเลยนะยกเว้น Shooting ครับ แต่แม่งอันแรกคือ Bruiser Anticipate สาม Intercept สไลด์ทอง Tiki-Taka ดิปิแบ็ค แต่มันบังคับใช้ ซี ดี เอ็ม เนี่ย ก็ ซี ดี เอ็ม ก็ก็ต้อง ซี ดี เอ็ม นั่นแหละไอ้เหี้ย Composure สิบ ซี ดี เอ็ม ต้องไม่ แอล บี ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย วี อาร์ กูทำได้ทุกอันเลยวะ ไอ้ วี อาร์ กูทำได้ทุกอันเลยวะไอ้เหี้ย วี อาร์ ครบเครื่องไอ้เหี้ยเจอหลาดทำได้ เฮ้ยแต่เจอหลาดทำแล้วดูเก่งเลยนะเว้ย ได้ Bruiser ด้วยครับเจอหลาดไอ้เหี้ย เฮ้ยทำแล้วดูเก่งเลยจริงๆ Evo ตอนนี้แม่งทำแล้วดูเก่งแทบทุกตัวแล้วจอจินโย่กูก็ทำได้อะเนี่ย ไอ้เหี้ย จอจิงโจ้ไอ้เหี้ย ไมนูทำได้ไอ้เหี้ย แต่ไมดูไอ Evo นี้ไม่เพิ่ม shooting ไอ้เหี้ยไมนูเอ๋ย กัตติทำได้ ไอ้เหี้ย กัตติ เหี้ยได้ Bruiser มาก็คุ้มอยู่นะกัตติกูไอ้เหี้ยเฮ้ยกูทำเอ้ยได้แอนติซิปาเต้ครับเฮ้ย กัตติกู กูต้องทำกัตติแล้วอะอีโวนี้ครับ ไอ้เหี้ย กัตติ ไม่มี โอเคประมาณนี้อีโวเมื่อกี้ดูดีกว่าวะ สำหรับผมนะ โอเค คอสเมตรง cosmetic มีอะไรไหมวะ ไม่มี โอเค เดี๋ยวไปดู Objective กันครับ เดี๋ยวเราไปดูนักเตะ Daily Play Game นี่ไง อันเนี้ยทำไอ้ Putting Crafting ได้นี่ครับ แล้วก็ได้เคอะว่ะ แต่ว่าคนละเคอะนะ อันนี้เคอะลิเวอร์พูล assist สี่ โกกับสกอร์หกโกโห ด้วยตัวออสเตรเลียด้วยเหรอ แต่มึงเป็นสกอตแลนด์ไม่ใช่เหรอ ซี ดี เอ็ม ซี เอ็ม ครับ ห้าห้า ได้ว่าทรงแม็กอลิเตอร์เลยแต่ยิงกับจ่ายกากไปหน่อยครับ win สี่ win หก เพสอง สกอตแลนด์กับออสเตรเลีย โอเค มันเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าวะ ไอ้เคอนี้ แล้วก็ดีดอีทฟุตตี้เฮีย ยิงห้าลูก ยิงสิบลูก Professional Legend Squad Battle แม่งบังคับเราเล่น Squad Battle ซะแล้วครับ ไอ้เหี้ยดีอีฟุตตี้ บังคับกูเล่น Squad Battle ไอ้เหี้ย แล้วก็มีฮาโตะไอ้เหี้ย ฮาโตะ Daily Play ครับ ได้ แอล บี แล้วก็ อะไรเนี่ยแชมเปี้ยนแจกมิโลสลาโปเต้วะแล้วก็แจกแพ็คเหมือนแชมเปี้ยนรอบที่แล้วครับ เฮ้ยแต่รอบนี้ สิบเอ็ด win แจกมิโลสลาโปเต้สี่ห้าเหี้ย rapid ยิงแรงเอเรียวแล้วก็ปั่นทอง คือมึงแจกแต่ละตัวนี่คือไม่ชวนกูเล่นเลยอะไอ้เหี้ย คือแบบ มึงให้กูเล่น สิบเอ็ด win ทำไมวะ ไอ้คือมึงแจกแบบกูแบบ กูต้องพยายามเล่นหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยคืออะไรวะ เอาจริงว่าผมพูดตรงๆนะเว้ยมันแจกโปเต้แบบเนี้ย กับแจก เอส พี สองพันน่ะ กูเล่นเอา เอส พี สองพันนะกู กูไม่เอาโปเต้ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอาโอเค มีเท่านี้ <coughs> Objective เดี๋ยวเราไปดูนักเตะกันครับ มันเยอะมากๆจริงๆ นักเตะที่ on patch ใน batch เนี้ย มีโอกาสเปิดได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวครับอ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ ก็จะมีพวก FUTTIES ทีมสองใช่ไหมแล้วก็จะมีวานดงวานได นะซัวเรส ตัว ที เอส มาเพียบยูเซเปเล่ทีวาย เมียแฮมอะไรเงี้ยโหเต็มไปหมดครับ นะไอ้เหี้ยลองไปไล่หาดูเองกันเยอะมากจริงๆครับไอ้ร้อยแปดสิบตัวเปิดกันขี้แตกอะนะ อ่ะอันนี้ครับฮีโร่ครับโลซิกี้เริ่มที่ตัวแรกครับผมนะ คานูครับ คานูห้าห้า rapid ทองทิเวล่าบังบอลทองปั่นทองโอ้โหยี่เป็นสไตล์โคตรกากเลย มีดีแค่ rapid กับปั่นทองกับห้าห้าเฮ้ยแต่จ่ายบอลดีอยู่นะ เฮ้ย stat พอได้นะคานูเฮีย stat พอได้นะครับ คานูเฮีย ไม่แย่นะครับ ไม่แย่เฮีย ถัดมาก็จะเป็น ปาร์คจีซุงเฮีย ปาร์คจีซุงห้าสี่ครับ ปาร์คจีซุงเล่นปีกซ้ายได้ปีกขวาได้ครับ ซี เอ็ม ได้ take deep rapid incisive ทิกิตะกะ โอ้โห play style แม่งมาแบบ มาปีกเลยและห้าสี่ด้วยเฮีย ผมว่าตัวไม่เกินแสนกับปาร์คจีซุงทรงนี้เฮียผมว่าตัวไม่เกินแสนกับปาร์คจีซุงเฮีย มีสองตัวเองครับฮีโร่เฮียทูราม ไอ้เหี้ย มีทูรามครับ ทูรามห้าห้าว่ะ quick step บังบอลทองยิงแรงแล้วก็ปั่นทอง play style ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ตัวใช้งานทั่วไปครับโอ้โหนี่นี่ตัวใช้งานทั่วไปนี่คือสภาพนี้แล้วนะ เก่งแล้วนะไอ้เฮียตัวใช้งานทั่วไปครับไอ้เหี้ย ถัดมา ถัดมาเป็นเอ่อ เป็น เดี๋ยวนะ เป็น สารีบาเฮียสารีบา composure เก้าแปด react เก้าห้า defense เก้าเจ็ด physical เก้าเจ็ด แล้วก็วิ่ง เก้าสิบสาม ครับ long ball anticipate block ทองแล้วก็ intercept เหรออืมจริงๆ ถ้าเปลี่ยน long ball ได้ก็ดีนะ แต่ก็ไม่แย่มากครับ สาลีบาก็ดูโอเคอยู่นะ แต่ถ้าเปลี่ยน long ball ได้ก็ดี ผมว่าตัวไอตัว อีโวก่อนหน้านี้จะเก่งกว่านี้หรือเปล่าวะ รู้สึกเหมือนมันจะเก่งกว่านี้นะ ถัดมาครับอุปาอเมริกาน่วมไอ้เหี้ยอุปาอเมริกาน่วม เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด ping pass jockey ทอง bruiser ทอง aerial ไม่มี anticipate ไม่มี intercept ไม่มีแม้กระทั่ง intercept เงินครับ อันนี้แอบสอบไม่ผ่านเหมือนกันนะ อุปาอเมริกาน่วมครับ อันนี้ผมว่าแอบสอบไม่ผ่านเหมือนกันครับนะทัชชูเมนีครับชูโหชูเมนีแม่งสี่ห้าเลยด้วยซ้ำเฮียยิงกากมากโอ้โห ซี ดี เอ็ม แบบ ซี ดี เฮ้ยเฮียไม่ค่อยเก่งเลยว่ะเฮียคือเป็น ซี ดี เอ็ม แบบ ซี ดี เอ็ม จริงๆไอ้เหี้ย ping pass intercept anticipate ทอง bruiser สงสัยได้ไปเล่นเซนเตอร์ครับทรงนี้เฮีย ซี ดี เอ็ม ดูไม่ค่อยเก่งเลยสงสัยได้ไปเล่นเซนเตอร์ครับทรงนี้ไอ้เฮียเดบีนาอยู่ไหนวะหาเดบีนาไม่เจอ แล้วก็เดบีนาครับ เดบีนาห้าห้าสายจี๊ดเน้นเทคนิคจ่ายบอลดี dribbling ดี ยิงบอลได้ปั่นทองทิกตาก้า quick step แล้วก็ ping pass ทรงเดียวกับไอเนี่ยอ่าบอลมาติบอลมาติ Team of the Season ครับทรงเดียวกันนะเฮียเกรดน่าจะพอๆกันครับ ถัดมามี เก้าแปด มีแค่วินนี่เลยว่ะ มีวินิตัวเดียวเลยครับวินิซีอุดไอ้เหี้ยห้าห้า incisive ด้วยนะ take deep quick step ยิงเรียดทอง แต่มี incisive ครับ ก็จ่ายเข้าในดีเล่นกองหน้าได้เล่นปีกได้ ไม่เปลี่ยนเป็นปั่นทองจะดีกว่านะมีปั่นเงินครับ มี rapid เงิน trickster เงิน ได้ห้าห้ายิงดีอยู่จ่ายดีเลี้ยงเร็วมากแล้วก็เลี้ยงบอลดีมากๆ แล้วไม่มีหลุม balance แล้วครับสำหรับวินิก็โอเคมากๆเลยนะ ตัวนี้ครับ แล้วก็ เก้าเก้า มี สาม ตัวมีนูโน่เหม็นตัวดึงนูโน่เหม็น defense ก็ดี physical ก็ดี dribbling ก็ดีจ่ายบอลก็ดีเฮียมัน stat เก้าเก้าแล้ววิ่ง เก้าเก้าเฮียแถมยิงเกือบดีนะ ยังไม่ถึงก็ดีห้า playstyle เลยเหรอ ห้า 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 playstyle ping pass anticipate slide ทอง bruiser แล้ว quick step ไอ้ที่หาเก่งกว่านี้ยากนะเนี่ยตอน <laughs> หาเก่งกว่านี้เหนื่อยหน่อยนะครับ หายากแล้วนะ แล้วก็กระแอมแฮนเซนเก้าเก้าไอ้เหี้ยกระแอมแฮนเซนเก้าเก้าไอ้เหี้ยเออยิงเก้าเก้าครับจ่ายบอลดีเหี้ยเลี้ยงบอลดีมาก reaction แอบเก้าสิบเอ็ดยังอุตส่าห์แอบติดไว้นิดนึง reaction ไม่ได้ไม่ได้ต่ำนะ แต่ก็ไม่ได้สูงครับ ได้ rapid take diff อ่า trickster ปั่นทองแล้วก็ยิงเลียดเหรอ playstyle ก็ดีนะ แต่อาจจะไม่สุดผมว่าถ้าควรจะมีปั่นทองสักอันหนึ่งไอ้เหี้ยแต่ว่าก็ถือว่าสวยแล้วครับ ถือว่าสวยแล้วสำหรับแฮนเซนก็ถือว่าเก่งมากๆทำไมหน้ามันยู่จังวะแฮนเซนหน้ามันเริ่มเหมือนผู้ชายเข้าไปทุกวันแล้วไอ้เหี้ย แล้วก็อันนี้ใน FUTTIES ครับรีโอเมสซี่ปีกขวาได้ ซี เอ็ม ได้ เอส ที ได้ ห้าห้า ครับ ปั่นทอง take deep rapid ติกิตาก้ายิงเรียด โอ้โห play style แม่งดีหมด dribbling ตัน เก้าสิบเก้า passing เก้าสิบเก้า หมดครับ ยิง เก้าสิบเจ็ด ความเร็ว เก้าสิบสี่เฮ้ยเอ้ย อยากได้วะ <laughs> โคตรโหดเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปดูไอคอน ไอคอนเยอะครับทีมสอง วัดเอเชีย เริ่มที่เอเซียนก่อนเลยครับ มิคาเอลเอเซียนนี่ห้าห้านะเว้ยเอเซียน incisive ping pass jockey intercept ครับ วิ่ง เก้าสิบสี่ defense เก้าสิบหก แล้วก็ physical เก้าสิบเจ็ด จ่ายบอลก็ดีนะ มีหลุม free kick แอคแต่ vision short pass long pass ดีมากครับ แล้วก็ dribbling ดี ยิงบอลดีด้วยดีกว่าไอชูเมนีอีก jockey intercept ping pass แล้วก็ incisive เฮ้ยดีกว่าชูเมนีอีกครับ ตัวนี้เอเซียน เฮ้ยดูดีเลยนะเอเซียน rate เก้าสิบเจ็ด ด้วยครับ ถัดมาเป็นปู่โย่เฮียปู่โย่ skill move สาม weak foot ห้า เซนเตอร์แบ็ก อาร์ บี วิ่ง เก้าสิบสอง def เก้าสิบเก้า physical เก้าสิบหก ครับ บุยเซอร์ทองสไลด์ทอง anticipate ทองแล้วก็บล็อกทองไอ้เหี้ยแต่ตัวมันจะแอบเล็กไปหน่อยนะไอ้เหี้ยสำหรับคาริสปู่โย่ครับไอ้เหี้ยถัดมาเฟอร์นันโดตอเรสว่ะห้าห้าด้วยว่ะตอเรสครับ มีปั่นทองทีเวล่าเอ่อ rapid แล้วก็ดูดบอลทองไอ้เหี้ยแต่ long pass ยังระยำเหมือนเดิมครับ แต่พอรับได้นะ เร็วเหี้ยๆแล้วก็ยิงคมด้วยครับ แถม dribbling ดีอีกต่างหากว่ะ แถมมี rapid ด้วยเหี้ยอองรีก็อองรีเหอะ เจอตอเลสห้าห้าตัวนี้เหี้ยลองยังหมาแน่ครับไอ้เหี้ยอย่างโหดอะไอ้เหี้ยถัดมาก็จะมีทูรัมไอ้เหี้ยทูรัมสี่ห้าโอ้โห อาร์ บี ซี บี Anticipate Bruiser Quick Step สไลด์ทองแล้ว Incisive เอา Incisive มาทำเหี้ยอะไรครับไอ้เหี้ยก็เหมือนมีสี่ play style เลยเหี้ยสามเหลี่ยมอาจจะใช้ยากนิดนึงยิ่งกองหลังด้วยหวาดเสียวครับ Defense เก้าสิบเจ็ด Physical เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ความเร็ว เก้าสิบสี่ ครับไอ้เหี้ยโคตรโหดทูรัมไอคอนโหดทุกตัวเลยวะถัดมาโรนัลคูมันครับ คูมันเล่น ซี ดี เอ็ม ได้ ซี บี ได้ว่ะ สี่ห้า บุยเซอร์ เดดบอลอีกแล้ว Anticipate แล้วก็บล็อกทองเฮีย stat มันเล่น ซี ดี เอ็ม ได้นะเว้ยแต่กูว่าก็ ซี บี เถอะไอ้เฮียกู มันก็เล่น ซี ดี เอ็ม ได้นะแต่กูว่า ซี บี เถอะนะไอ้เหี้ยกูว่าครับไอ้คูมันถัดมาครับเอโต้ไอ้เหี้ยเอโต้ตะเบะเอโต้ห้า quick step incisive ติกิติก้ายิงแรงยิงเรียดเฮ้ยแต่จ่ายบอลดีอยู่นะ จ่ายบอลถือว่าพอรับได้ครับสำหรับการมี incisive ก็สามารถชงให้เพื่อนเล่นแต่ไม่มี rapid เงินครับ ยิงคมมากยิงแรงไม่ค่อยได้ใช้ยิงเรียดได้ใช้อยู่ incisive ติกิติก้า quick step โห play style ไม่สุดว่ะ แต่ stat นี่คือมาดีมากๆเลยครับ แล้วก็ ห้าห้า ด้วย ยังไงก็เก่งแหละ แต่อาจจะไม่ได้แบบโคตรพ่อโคตรแม่เฟี้ยว ถัดมาจารุยจิบุฟฟอน ห้าห้า ด้วยว่ะ เอามาทำเหี้ยอะไร ห้าห้า ครับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย stat โคตรโหดอะบุฟฟอนผมว่า end game อะผมเจอ จี เค end game แล้วผมขอพูดคำเดียวเลยนะว่า end game ครับ end game ไอ้เหี้ย มี ping pass จ่ายยัดดี มีปาไกลโคตรไร้สาระ มีพุ่งไกลเหี้ยแล้วก็มีเซฟดีไอ้เหี้ย โคตรโหดเลยว่ะบุฟฟอนครับ ไอ้เหี้ยแล้วก็สุดท้ายครับโดอ้วนการ์ดนี้คุ้นๆนะภาคอะไรวะมันเคยใช้แล้วครับลูกนี้ ห้าห้า แล้วแม่งเป็นโดอ้วนที่จ่ายบอลดีด้วยครับไอสัตว์ ไอ้เหี้ย แม่งเป็นโดอ้วนที่จ่ายบอลดีด้วยแม่งวิ่งเก้าเก้ายิงเก้าเก้าหมดไอ้เหี้ย เลี้ยงบอลดีมากๆแล้วจ่ายบอลดีด้วยเหี้ยโดอ้วนจ่ายบอลดีครับแล้วแม่งมีลาปิด ไอ้เหี้ย take นี้ปั่นทองยิงเรียด บังบอลทองก็ยังดีนะไอ้เหี้ยก็ยังดีครับดีกว่าแม่งให้ incisive ไอ้เหี้ยแต่ถ้าจะให้ดีกว่าเป็น quick step อะไรอย่างงี้ไปเลยดีกว่าวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโดอ้วนครับไอ้เหี้ยโคตรโหดเลยผมว่าผมเปิดได้โดอ้วนนี่แหละไอ้เหี้ย โอเคหมดแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า